สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ Channel ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทั้ง FC ที่ติดตามตลอดแล้วก็ FC ใหม่นะครับ FC หน้าใหม่นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่โกดัง3นะครับโกดังเก็บรถของทางเพชรยนต์นั่นเองนะแล้วก็จะพามาดูรถกระบะนะครับ กระบะเพื่อการพาณิชย์นะครับ ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้ส่วนตัวหรือไว้ใช้งานขนของอะไรอย่างนี้นะครับ ห้ามพลาดรถคันนี้เลยบอกเลยคันนี้รถสภาพสวยมากนะครับ นี่เลยนะฮะใครที่กำลังตามหานะครับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้จะเป็นตัว 1.9Z Prestige นะครับ ปี 2019 นะคันนี้นี่ ปี 19 สีบรอนซ์เงิน เป็นตัว Cab Highlander นะฮะติด Carry Boy ให้แล้วเรียบร้อย แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะเนี่ยจำทะเบียนไว้นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้าร้านมาปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นรถบริษัทเข้ามานะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมขึ้นเบอร์ให้แล้วด้านล่างนะฮะหรือจะมาดูรถคันจริงก็ได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ยังไม่ติดจองนะครับจำทะเบียนไว้ 461จำง่ายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี เป็นไฟ daytime running เป็นทรงตัว L แบบนี้นะครับ อันนี้คือโคมเดิมเลยนะ โคมเดิมๆ แล้วก็เหนือโคมไฟหน้าจะเป็นตัว โครเมียมนะครับ จะสอดรับกับตัวกระจังด้านหน้านะครับซึ่งเป็นโครเมียมเหมือนกันนะ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้พร้อมแล้วนะครับ กันชนนะครับ เท่าที่ดูไม่มีริ้วรอยเลย นะ โครงสร้างทางด้านหน้านี้ไม่เคยถูกชนมาแน่นอนนะครับ เราลองมาก้มดูนี้ นะ ตัวคานหน้าของเขานะครับ อันนี้ก็คือคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คนะครับ คือไม่มีผิดรูป ถ้ารถมันมีการชนมาในโครงสร้างมันจะไม่ได้รูปทรงมาแล้ว อันนี้ก็คือเดิมๆเลย นะครับ การันตีว่าด้านหน้าเนี่ยไม่โดนชนแล้วหนึ่ง นะฮะ นี่เลยนะครับ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันชัดเจน นะครับ ไม่มีลักยิ้ม นะ ไฟฝั่งซ้ายนะครับ โคมเดิมเช่นกันนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แตกลายงา แตกร้าวนะครับ ไม่มีนะครับ ไฟตัดหมอกเช่นกันนะ ไอ้พวกคราบเลยเดี๋ยวเราเช็ดออกอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ในส่วนของอย่างตัวกระจกนะ อันนี้ก็เป็น part เดิมของติดรถมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้ว นะ ภาษีอันนี้ดูแลให้นะครับ อย่างภาษีคันนี้นะครับ ถึงพฤษภา67 ปีหน้านู่นเลยนะครับ ปีหนึ่ง นะครับ อันนี้ต่อลากยาวไปให้แล้วนะ แล้วก็อันนี้นี่ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้จะเป็นแม็กอลลอยนะครับ จากโรงงานนะขอบ 18 นะครับ แล้วก็ยางจะเป็นยางปีติดรถก็คือปี 19 นะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ แล้วก็ช่วงล่างตัวอย่างซุ้มล้อ นะครับ ซุ้มล้อด้านหน้านะครับ รายละเอียดตัวโช้คนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีสนิมเลย นะครับ โครงสร้างสวยมาก นะ ไม่มีผุ โครงสร้างไม่มีผุนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เหลี่ยมสันตัว body เนี่ยชัดเจนนะครับ ติด Carry Boy มาให้แล้ว นะ บันไดข้างมี มาดูรายละเอียดภายในกัน นี่นะ โดยส่วนตัวน่ะบอกก่อนชอบเบาะความเบาะหนังสีน้ำตาลของ D-Max เขา นะผมรู้สึกว่ามันดูละมุน นะ คือเบาะนี่มันหนานุ่มมากนุ่มๆเลยนะเบาะนุ่ม นะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลคู่หน้านะครับแล้วก็คอนโซลอะไรต่างๆก็จะเป็นสีดำมาพร้อมตัวจอทัชสกรีนนะฮะ ตัวจอตัวกล้องนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ นะก็ขับสบายนะครับเวลาการใช้งานนะครับ หรือผู้สูงอายุที่ใช้งานก็ขับขี่สบายนะครับ D-Max นี้ประหยัดน้ำมันด้วย นะเนี่ยพวกอย่างตัวแผงประตูนะครับ ชิ้นงานพลาสติกสีดำนะครับเดี๋ยวถัดลงมาจะเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัวหนังบริเวณที่จับเปิดประตู นะครับวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะประตูนี่ก็เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ค ประตูนี่คือประตูเดิมติดรถมาไม่เคยถูกชน นะแล้วก็อย่างตัวแคปนะครับ เห็นไหมว่าหัวน็อตนะครับอยู่ในตำแหน่งไม่มีขยับนะทั้งบนและก็ล่างเลย นะครับอันเนี้ยคือฝั่งซ้ายมาเนี่ยไม่โดนมาแล้วหนึ่ง นะครับ สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะตัวแคป ส่วนตัวซุ้มล้อหลังนะครับตัวแชสซีนะครับ ไม่มีสนิมเช่นกันนะครับ รถไม่มีจอดแช่น้ำนะครับโครงสร้างไม่มีผุนะครับสีเสือนะครับบอดี้เดิมนะครับไฟท้ายทั้งสองข้างนะครับ ไม่มีโดนนะครับ ซ้ายขวานี่เท่าที่ดูนี่ไม่มีโดนมาเลย นะ นะครับเนี่ยมีกล้องมองหลังนะครับตัวรุ่นอย่างตัว Z Prestige DDI ก็อยู่ครบนะครับตัวยี่ห้อนะครับ Isuzu D-Max ก็อยู่ครบกันชนสภาพเดิมสมบูรณ์ไม่มีรอยรักยิ้มหรือรอยกระแทกมานะ เดี๋ยวผมจะเปิดดูกระบะท้ายหน่อย นะครับ นี่นะครับก็คือล้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือมีการขนของมาแหละเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะครับแต่ มันเดิมนะครับมันไม่มีชนไม่มีร่องรอยการชนนะครับอย่างจะดูสะโพกซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเนี่ยไล่มาตัว ขอบกระบะด้านท้ายนะครับไม่มีชน นะไม่มีชนนะครับ ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับกลมๆคมๆแบบนี้เลย นะแล้วก็ ตัวกระบะท้ายนี่ก็เดิมนะแล้วก็เนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีถอดนะครับ เนี่ยตัวซีลอันนี้ก็คือซีลเดิมออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ นี่ ประตูท้ายถือว่าไม่หนักนะครับปิดก็ปิดแนบสนิท นะปิดแนบสนิทเลย แครี่บอยก็ใช้งานได้ปกตินะครับไว้ขนของนะส่วนด้านขวานะครับเหลี่ยมบอดี้นะครับชัดเจนนะครับก็เหลี่ยมสันคมๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวแชสซีฝั่งขวานี่ก็ไม่มีสนิม นะครับ ไม่มีสนิมหรือร่องรอยแบบว่าชนหนักมานะฮะถึง จะมีการชนหนักมานะครับ มันก็ดูรู้อยู่ดีว่ารถคันนี้ผ่านการซ่อมหนักมานะฮะอย่างตัวบานประตูนะครับถ้าชนหนักมาต้องมีถอดกันแหละนะแต่นี่นะครับ หัวน็อต นะครับ ฝั่งขวา ตัวน็อตยึดบานพับประตูต่างๆนะครับ โครงสร้างนะครับ อันนี้ไล่ไปเลยไปจนถึงเสา A นะ เดิมๆหรือจะดูตะเข็บก็ได้นะครับ ตัวตะเข็บ เห็นเป็นแผ่นแบบนี้เลย นะครับ เป็นแผ่นเหล็กประกบกัน แล้วก็เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยเบาะเบิดสภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ มันปรับเอนได้เยอะมากนะ แล้วก็นุ่มด้วย เอาจริง กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์ พวงมาลัยดัง เอ้ยไม่พวงมาลัยดัง วิทยุดังด้วย นะ นี่น่าจะเป็นเพลงโปรดของช่างภาพเรา นะฮะ ยืนขำอยู่ข้างๆนี่นะครับดูเลขไมล์ก่อนแล้วกัน ไมล์140,000นะครับ142,639 กิโลเมตร ไมล์ณตอนนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ สภาพสมบูรณ์นะทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่มีชำรุดหรือถลอก นะครับ พวงมาลัยก็สภาพสมบูรณ์ แล้วก็ตัวจอ touch screen นะครับ นี่มีโหมดฟังก์ชันพื้นฐานให้เลือกนะครับ FM AM อะไรพวกนี้เนาะเนี่ยมันใช้งานได้ปกติรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง มองหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มีไกด์มีลายให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ระยะปลอดภัยนี้ใกล้ชนแล้วนะครับ เส้นสีแดง แอร์เย็นแอร์เย็นนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ใช้งานได้ปกติ นะที่ซ่อนเงินนะครับ ก็ใช้งานได้ก็ประมาณนี้ นะครับ โดยรวม ภายนอกภายในสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดู โครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับ นะ ส่วนราคาคันนี้นะ อุบอีกนิดนึง ดูห้องเครื่องก่อน ยังไม่บอกแต่บอกเลยว่าไม่ถึง 500,000 ลองนั่งเดาๆก่อนก็ได้ว่ามันจะเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่ถึง 500,000 นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ DDI Blue Power นะคันนี้นะครับ 150 แรงม้าก็ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดนะครับสำหรับ D-Max นะฮะเครื่องยนต์เดิมสภาพเดิมนะแล้วก็ตัวถ้าไล่จากหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับหน้าซ้ายหัวน็อตไม่มีขยับ นะตามซอกแก้มซ้ายคานนะครับไล่มาเลย ตัวเม็ดอาร์คหัวน็อตอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับ นี่ แผ่นเพจนะครับ ไล่มา หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ คานหน้าเดิม อันนี้ก็ไม่มีขยับเหมือนกันนะไม่มีรอยถอดเลยคานด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าขวาเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์คหัวน็อตคานนะครับนี่ อยู่ในตำแหน่งนะครับ ส่วนฝากระโปรงเองนี่ก็คือเป็น part เดิมมาจากโรงงาน นะครับ ฝากระโปรง part เดิมโรงงาน ตัวสติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังติดอยู่ครบ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคานะครับ เจ้า D-Max 1.9Z Z Prestige คันนี้ปี 19 เกียร์ออโต้นะฮะ 499,000 บาท อันนี้ 499 นะครับ ฟังไม่ผิด นะ ฟังไม่ผิด 499 คันนี้ ผ่อนรถปี 19 ไมล์แสนกิโลนะฮะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจคันนี้นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะฮะ สิ้นเดือนนี้เท่านั้น นะครับ เรายังมีเงื่อนไขนี้อยู่ ก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าช้า อย่าช้านะครับ รีบติดต่อเข้ามานะ 499,000 ผ่อนก็จะอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่น นะ ประมาณ 8,000 ปลายถึง 9,000 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรนั้นห้ามพลาด วันนี้ขออนุญาตลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนแล้ว และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ